นิกกี้กับเมาส์เนี่ยสนิทกันถึงขนาดเสื้อผ้าก็ใส่ด้วยกันได้
เสื้อผ้ายังไม่เท่าไหร่
อืม
อ่า
กกน
กางเกงในอ่ะ
นั่นน่ะสิ
อ่า
เกงในถุงเท้าอะไรใส่หมด
เพราะอะไรอ่ะมันไซส์เดียวกันเหรอ
ทุกอย่างครับคุณครับ
ไปไปเดี๋ยว
ไม่ครับไซส์เนี่ย ผมอาจจะ
พี่หมวย
ผมผมอาจจะผมอาจจะ
ไม่ใช่ไม่
oversize กว่านิดนึง
ไม่ไม่ใช่ความสูง
ผมอาจจะ oversize กว่านิดนึงพี่หมวย
แต่ผมว่าทำไมเกงในมันติดสีดำๆวะ
ไม่
ไอ้เมาส์มันน้องคนเล็กมันก็ต้องเล็กกว่าพี่อยู่แล้วเป็นธรรมดา
โอ้ยขี้คุยเนาะ
ไม่ใช่ไซส์ในที่นี้หมายความว่ารูปร่างความสูงความอ้วนกางเกงเอว
อ๋อ ครับ
อ๋อเราสูงเท่ากันครับน้ำหนักก็พอๆกันอะไรเงี้ย
เท่ากันครับ พอๆกันครับ
อ่า
เหมือนกับเป็นฝาแฝดกัน
และแต่งตัวก็สไตล์เดียวกันครับ
แต่งตัวคล้ายๆกันอะไรเงี้ย
หรือประหยัด หรือยังไง
เออประหยัดด้วยไม่ได้เนี่ย
ใช่ไหม
อ่าถูกต้องแล้วพอไปซื้อของแพงๆหรือว่าพวกอะไรแพงๆหน่อยก็จะแบบแบ่งกันคนละครึ่ง
ประหยัดด้วยเพราะว่า ใช่เพราะราคาสองพันถ้าหุ้นกันก็เหลือคนละ
เหลือพันเดียว
อันเดียว
พันเดียวแล้ว
คุ้มมาก
อ๋อ
ซื้อง่าย
ไม่ใช่แต่บ็อกเซอร์มันไม่ใช่ไงตัวละร้อยร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยช่วยแบ่งแยกกันแบบใช้
เกงในทุกอย่าง ใช่ บ็อกบ็อกเซอร์ก็ต้องหุ้นครับ
ทีวีหรือว่าอะไรหุ้นหมดเลยครับ
หุ้นหมดเลย
ทีวีก็หุ้นครับ
อ๋อ
ของเล็กยันของใหญ่
นี่นอนห้องเดียวกัน
คอนโดก็หุ้นครับ
ครับ
อ๋อ คุณนอนด้วยกัน
อ๋อ
ครับ
อืม
ก็ดีเนอะ
แล้วพี่อีกคนเขาไม่น้อยใจเหรอ
เรื่องของเขา
พี่ พี่คนหนึ่งเขาโตแล้วครับ
เสื้อผ้าอยู่คนละอันเลยนะคนละไซส์กันเลยนะเพราะว่านั่นมันตัวใหญ่กว่า
อืม ใช่ครับ แยกแยกกันครับพี่คนโตเขาก็ไปซื้อบ้านอยู่ของเขาเองครับ
อ่า
ผมกับเมาก็อยู่ด้วยกันสองคนพี่น้อง
อ๋อ
ครับ
เออ ก็กลมเกลียวดีเนอะเล่าความความเหมือนของทั้งสองคนนี่อะไรเหมือนกันบ้างคะ
อืม
อืม
นิสัยก็เหมือนกันครับ สเปคก็จะชอบผู้หญิงแบบเดียวกันมอง
มอง
มองคน
ตากัน
ด้วยกัน
คือ
เดียวกัน
มอง
เราจะเป็นสเปคเดียวกันคือแบบนิกกี้บอกเฮ้ยเห็นคนเมื่อกี้ป่ะอ๋อมองอยู่
แล้วก็มอง
อ่า
เออ
เดี๋ยวนะถามก่อน
แล้วทำไมไม่แย่งกันอ่ะไงอ่ะ
สเปคยังไง
อ่าเป็นยัง
ฮะ
เออ
ไง
พี่หมวยครับ ตอนเด็กๆเนี่ยเราสองคนเนี่ย
เราสองคนเหรอ
อะค่ะ
ชอบพี่หมวยมากนะฮะ
ชอบพี่มากเลยครับ
เอา
ตอนเด็กตอนเด็กๆ
ตอนเด็ก
ตอนพี่เป็นนางเอกอะครับ
อ่า
ๆเหรอ
นะฮะ
อ่า
โหเมื่อสิบปีที่แล้ว
ผมดูเกือบทุกเรื่องเลยครับ
โอ
อ่าชอบชอบ
้
นี่หลับตาด้วยอ่ะ
ชอบพี่จ๋า
มันเขิน
หลับตาด้วย
มันเขิน มันเขิน
เหรอ
มันชอบ
โหดีใจ
ชอบแบบสไตล์แบบหมวยหมวยๆเรียบร้อยหน่อย
เอามวยมวย
ครับครับ
โอ้ยเนี่ยใช่เลยค่ะ เป๊กเลย
อืมใช่ครับ
โอ้ดีใจอ่ะ
เออ
ช้าไปสิบปีพี่หมวย
เท่านั้น
เมื่อกี้
นะ
เอง
นิกกี้บอกเลยพี่หมวยสวยมากนะ
อ้าว
คือมันเขินนะเจ้าเนี่ย
พี่หมวยขายดีอ่ะ พี่ดีอ่ะ
อ้า วเออ
แต่สเปคไม่ใช่แค่หมวยหมวยอย่างเดียวนี่คะรู้มา
ครับ
ต้องยังไงด้วยอ่ะ
ต้องแบบ
เมาส์อ่ะจะชอบ
อ๋ออ๋อครับ
เมาส์ส่วนมากเมาส์จะชอบผู้หญิงอึมๆอะครับดูแรงๆดูแบบคบแล้วมี
อ๋อ งั้นพี่หมวยไม่ใช่ละ
ชีวิต
อ่างั้นไม่ใช่
ล่ะเนี่ย
ชีวา
ละ
ไม่ใช่ละ
ชีวิตชีวา
นะฮะ
อืม
เมาส์
อึ๋มกับมีชีวิตชีวานี่มันอย่างเดียวกัน
ชีวิตช่วยดูกันตรง
คบ
ไหม
นั้นเหรอคะ
คบแล้วตื่นเต้น เมาส์ชอบ
อ่ะ
อ๋
ตื่นเต้นดีครับ
คบแล้วตื่น
อ
มันมีอะไรน่าค้นหาดีครับ
เต้นทุกวันนะเมาส์ชอบ
ชอบแซบแซบ
อ๋อ
อ่า เมาส์ชอบแซ่บๆครับ
อืม
อ่า
โอ้
แล้ว
แล้วนิก
ยไม่เห็นจะเหมือน
นิกกี้อะคะ
กี้
พี่หมวยเลย
เออ
นิกกี้
ผมผมชอบเรียบร้อยครับ
อ๋อ
อ่า
เพราะว่าผมมันเรียนไม่เก่ง
อ่า
ผมก็เลยชอบผู้หญิงเรียนเก่ง เรียบร้อย
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิด ชอบผู้หญิงแบบแซ่บๆอีกคบกับผมลูกเกิดมาพังพอดี
อืม
ก็เลยต้องให้มัน balance หน่อย
ออกมาชื่อพริกเลย
อ๋อ
เออ เผ็ดเผ็ดเลย ให้มัน balance หน่อยครับ
เออ อะไรที่ทำให้พี่น้องสนิทกันได้ขนาดนี้ เพราะว่าบางทีคู่พี่น้องเนี่ยเขาก็จะไม่ไม่สนิทไม่ได้รักกันขนาดเนี้ย
ผมมาด้วยแบบว่าอายุห่างกันปีหนึ่ง
อืม
อืม
นะฮะแล้วก็ตอนเด็กๆเนี่ยผมจะตามตูดนิกกี้ตลอดเลยนิ
ครับ
อ๋อเป็นลูกไล่เขาตลอด
กกี้ทำใช่เป็นลูกไล่เลยครับ
ใช่ครับ ผมเป็นนายหัวเมาส์เป็นนายหาง
ใช่ครับ คือทุกคนเรียกอย่างนี้หมดเลยคือแบบนิกกี้กลัวอะไร ผมก็จะกลัวตามนิกกี้กลัวไก่ผมกลัว
ใช่ กลัวตาม
นิกกี้
กินข้าวกับอะไรเมาส์สั่งตาม
กินข้าวกับอะไรผมสั่งตามทำอย่างนี้ตลอดเข้าตาม
ผมเข้าห้องน้ำเมาส์ก็เข้าห้องน้ำตาม
ตลอดนี้ตลอดเลย
เฮ้ย
ผมจะตามตามมันติดเลย
ครับ
นี่ถ้านับนะก็คือว่าแม่คลอดดิกกี้ใช่ป่ะอีกสี่เดือนท้อง
ครับ
ท้องเมาส์
ใช่
เออ
แล้วอะ
ท้องเมาครับ
ห่างกันแค่นั้นเลยอะ
ใช่ครับ
แล้วเกิดวันที่ยี่ห้าเหมือนกัน
เห
ยี่ห้าเหมือนกันด้วย
อ๋อ
รอ
ห่างแค่เดือนเดียว
อืม
ครับ แล้วเวลานอนทุกวันก็แม่นอนกลางผมกับเมาส์ประกบซ้ายขวา
เออ พี่เขาน่าสงสารเนอะ
ครับ พี่คนโตนะน่าสงสาร
เออเขาน่าสงสารเนอะ
ฉีกไปเลยครับ พี่ก็ฉีกไปเลย
เขาโดนแย่งแม่ไปเลย
ไม่เขาเป็นอภิชาตบุตรพี่ดี
ไม่ได้ไม่ได้บุตรตอน
อ่าเขาเป็นคนดีครับ
ตอนนี้ก็นอนโอ้แม่อยู่บ้านอยู่ ขอตังค์ผ่อนบ้าน
รู้สึกยังไงบ้างที่เราเราเรามีพี่น้องเหมือนเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้อ่ะ
ครับ
อืม
ผมว่าดีนะครับ เหมือนกับมีอะไรเราก็แบบปรึกษาได้เลยครับคิดอะไรไม่ออกโทรหามัน
อืม ใช่ครับ
อ่า
เดินกินข้าวกัน
ครับ
พูดภาษาใต้ได้ไหม
พูดได้ครับ
ของครับแรงของครับ
แรงได้ครับ
อ๋อ
นะแรงของครับ
แรงของพูดเลย
ตอนมากรุงเทพใหม่ๆเนี่ยพูดใต้ไม่ไม่พูดใต้ตลอดพี่ พูดกลางไม่ชัดครับ
เออ
ใช่
แล้วเวลาพูดออก
ค่ะ
ตอนนี้ชัดแล้วนะ
ทีวีนะ ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว
เออ
อ่าเมื่อก่อนทองแดงตลอดพี่ แล้วพี่นี่แกมมี่เขาก็ห้ามพูดใต้แล้ว
อืม
อืมอืมใช่ใช่
พักหนึ่งให้ฝึกพูดกลางใน
อ่า
ตอนนี้เราเราก็พูดกลางหมดเลย
ครอบครัว พูดกลางตลอด
อืม
อืม
อยู่บ้านก็ไม่พูดไม่แหล่งกันแล้ว
แล้วเวลา เวลาเจอคนใต้ก็จะแหลงใต้ครับ
อ
อ๋
ใช่ครับใช่
ื
อ
ม
ครับ
ค่ะเจอพี่ชายคนโตก็
เออพูดกลางครับพี่ชายคนโตพูดกลางครับพี่ชายคนโตพูดใต้น้อยกว่าผมอีก
พูดกลางครับ
พ่อแม่เลี้ยงยังไงถึงรักกันนี้หรือรักกันเอง
อืม
ตอนเด็กๆพ่อโหดมากเลยครับพี่ทุกเย็นเวลาเลิกต้องมายืนรอหน้าโรงเรียนแล้วพ่อจะรับไปตีกอล์ฟครับ
อืม
ทั้งครอบครัว
เราตีกอล์ฟกันทั้งบ้านเลยครับ
อ๋อ
ใช่ครับถ้าใครแอบไปเล่นเกมหรือว่าไปอะไรคนคนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
อ
จะโดนโดนื
โดนฟาด
ม
ฟาดละ
พ่อเขาดุมากครับ
อืม
เขาจะค่อนข้างแบบว่าอยากให้ลูกแบบอยู่ในกรอบมีระเบียบอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
มีวินัย
อืม
ใช่ก็เลย
อืม
เด็กคนอื่นได้ไปเล่นเกมหรือว่าอะไรเงี้ยเราไม่ได้ครับ
ใช่ครับ
ต้องไป
ก็เลยเวลาทำอะไรผิดก็ปิดบังความลับกันตลอดสองคนก็
เล่นกีฬา
อ๋อ
จะรู้กันเองโดยไม่ให้ใครรู้
นะฮะ
ก็คือรักกันแบบนั้นคือช่วยปิดบังพ่อเลยเลี้ยงอย่างเงี้ยเลยรักกัน
อืม อืม
ฮะ
ดีเนาะ
เออเออก็อืมดีไหมเราเป็นพ่อแม่แล้วเราก็รู้สึกอืมจะดีไหมนะ
ดีครับดีครับ
อืม
เอาก็ในเมื่อพ่อตั้งโจทย์มาอย่างนี้เราก็ต้องทำงั้นต่ออ่ะ
ดีไหม อ่า
ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสไตล์การแต่งตัว
ครับ
เออ
เอ่อของทั้งคู่ทีเนี้ย
สไตล์ไหนคะเนี่ย
ของของทุกอย่างเนี่ยมันก็มีเหมือนกันใช่ไหมเพราะว่าทุกทุกอย่างก็แชร์กัน
ครับ
แล้วก็คือเป็นสไตล์เดียวกันหรือว่ามีใคร
ใช่ครับ
คือ
ที่เก่งกว่าอีก
ใครแต่งตัวเก่ง
ที่
คนหนึ่ง
กว่า
ที่จริงเนี่ยผมแต่งตัวไม่ค่อยเป็นครับ
เมาส์เนี่ยเวลาไปออกงานน่ะแม่จะจับแต่งตัวตลอด
ค่ะ
ใช่ครับแม่จะแบบว่าจะ
ผูกผูกโบป่ะผูกโบ
แม่แม่โอ้ยอย่างนี้นะพี่นาเดียแม่จัดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนกางเกงอย่างนี้เลย
อ๋อเหรอ
เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้เนี่ยก่อนออกออกจากคอนโดมามามาถ่ายที่นี่นิกกี้แบบ
เอาตัวนี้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 
ค่ะ
เอาตัวนี้อันนี้ใส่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 
ใส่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 ไป
อ๋ออันนี้แม่คิดอ่ะ suspender เนี่ย
วันนี้เก๋อะ
นิกกี้
อ๋อนิก
อ๋อนิกกี
จับใส่
อ่
้
กี้
แล้วเสื้อหนาวเนี่ยจ๊ะ
า
เออเสื้อหนาวเนี่ย จริงๆเนี่ยผมอาจจะใส่เสื้อเชิ้ตอย่างเดียว
นี่อากาศร้อนนะครับ
ค่ะอ่า
ไม่ใช่
ผมอาจ
เออ
เย็นๆนะตรงเนี้ย
จะใส่เสื้อเชิ้ตอย่างเดียวแต่ว่าพี่ที่แกมมี่บอกว่ารายการ club Mantra เขาดูดีมากเลยนะ
ค่ะ
เออ
อืม
จะไปแต่งตัวกะโหลกกะลามาออกรายการเขาก็ไม่ได้
กะโหลกยังไงล่ะก็เชิญ
อ่า
ผมก็เลย
แล้วนะ
แค่นี้ก็หล่อแล้วนะเสื้อเชิ้ตเนี่ย
เหรอ
ก็เลยใส่สเวต
ค่ะ
มันต้องแบบอยู่ในเนี่ยสนามหญ้าไงดูมันแบบผู้ดีนิด
เตอร์ อืม
อ๋อ
นึง
อ๋อ
ต้องผู้ดีอังกฤษครับต้องผู้ดีอังกฤษนิด
นี่นี่ดู
เดี๋ยวนะซูมไปที่
นึง
รองเท้ารองเท้า
ถุงเท้าจุด
ได้ครับ
เออ
ถุงเท้า
นี่มัน
เขาคิดมา
ลายจุด
ต้อง
แล้วเขาคิดมาแล้วเขาคิดมาแล้ว
คิดมาแล้วคิดมาแล้ว
เออ
ครับ
match มาก
นะฮะ
โอ้เก๋นะ
เงินขาว
แต่
ครับ
เออ
ว่าเมาส์จะแต่งตัวไม่ค่อยเป็น
ครับ
ผมแต่งไม่เป็นครับจริงๆแต่งไม่เป็น
อ่ะแล้วถ้าพี่ไม่อยู่ทำไงอ่ะ
ผมก็จะใส่แบบธรรมดาเลยครับ ใส่เสื้อยืดแล้วก็กางเกง
อืม
แบบเกงยีนธรรมดาเลย
บางทีไปร้องเพลงก็
ผมผมจะแต่งแบบพวกอย่างนี้
อืม
ไม่เป็น
บางทีไปร้องเพลงก็ search Google แล้วก็พิมพ์ลีมินโฮอะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วลีมินโฮแต่งชุดไหนอะ
แต่งตัวยังไง
ลีมินโฮแต่งชุดไหน
อ่ะสีอย่างนี้ใช่ไหม
จริง
อ้าว
ใส่ใส่เป็นอย่างนั้นจริงๆอย่างนั้นจริงๆครับ
search Google ไปร้องเพลง คิดอะไรไม่ออกพิมพ์ลีมินโฮ
รี
แล้วมันก็เอาลิบิโฮใส่เสื้อม่วงผสมนี้ไอ้เมาส์แต่งมาเป็นแหยมชัด
เออ สีนี้
เนี่ย
ๆร้องเพลงโอ้โหเชยมากไอ้เมาส์
อ่ะแล้ว
คือนี่เป็นสไตลิสต์
แล้วอย่างนิกกี้นิกกี้ต้องไป search อะไรไหมหรือว่ามันเป็นพรสวรรค์ในการ
เป็น
เออ
แต่ง
inner
ไม่ไม่ไม่พี่ผมก็ตามคนอื่นนะ
ตัว
มันก็ดูเหมือนกัน
ผมก็ตามผมชอบดูอินสตาแกรมพี่โดม
เออ
อ๋อ
เออ
โดมปกรณ์ลัมโดมปกรณ์ลัม
ดู
ไอดอลเขาไอดอลเขา
เหมือนเลย
อะไรนะ
เหมือน
เหมือนกันครับ
ตรงไหนยะ
เหมือนตรงถุงเท้ากับรองเท้า
อ๋อ
พี่โดมชอบใส่รองถุงเท้ากับ
ใช่แล้วแล้ว
อ๋อเห
รองเท้า
พี่โดมชอบใส่
รอ
suspender
อืมอืม
อ๋
อ่า
ผมก็ไปซื้อตามครับ
อ
อื
ใช่ใช่
ม
ไอดอ
เมื่อกี้
อ๋อ
ลเขาเลยครับ
เมื่อกี้ก่อนมาที่นี่ก็เจอพี่โดมอยู่
เพิ่งไปเจอพี่โดมด้วย
อเวนิว
อ่าแล้วพี่โดมได้รู้สึกไหมไหมว่าเราแบบเหมือนเหมือนเขา
อ๋อ ไปบอกเขามาว่าแบบไอดอลผมเลย
พี่โดมล่าล่าสุดผมเจอเขาเขาบอกผมว่านิกกี้ยิ่งโตยิ่งหล่อนะรู้ไหมผม
โอ๊ ย
เจอเขาแล้ว
เชื่อเขาใช่ไหมจ๊ะ
เชื่อผมเชื่อ
เชื่อนะ
นิกกี้บางทีพี่จะบอกว่าคำว่ามารยาทในสังคมเนี่ยบางทีมันก็ต้องใช้กันบ้าง
ฮะ
อย่างเออเนาะพี่เดียวว่าไหม
แต่ไม่แต่แต่รวมๆแล้วเขาก็หล่อจริงๆแหละสอง
อ๋อลาเล
อ่าเนี่ยเนี่ย่
คน
น
ใช่ใช่
เพิ่งพูดดีตอนนี้นะ
ใช่ไหมจ๊ะ
ตกดีครับตกดีครับตก
อ้าว
เห็นไหมพี่เดีย
ดีครับ
หมายความว่าไงเนี่ย
เห็นไหม
เออ